มาวันนี้รางวัลสัปดาห์แรกครับสำหรับริวอลนะครับ ก็ มันยังไม่มีนะครับสำหรับ การ์ดแดงนะ นี้เราก็มาเปิดเป็นรางวัลก่อนนะครับ รางวัลธรรมดานะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วก็มี point 2,200 point นะครับ ซึ่งเราลุยไปยาวๆนะ ทั้งโกแพ็คทั้งเฮียอะไรเนี่ย เอาให้หมด เอาให้หมด เอาแพ็คฟรีก่อน แพ็คที่มีก่อน ไปเรื่อยๆ ดูดิว่าวันนี้แม่งจะได้อะไรไหม เฮ้ยหนึ่ง rare แม่ง ป้ายมาว่ะ inform ว่ะ inform โอ้โห จอคินนะฮะ inform จอคินนะครับหนึ่ง rare นะดูมันราคาเท่าไหร่วะ เฮ้ย นี่คือมึงขาย coin ใช่ไหม กูรู้ว่ามึงขาย coin ใช่ไหมอันเนี้ย แน่นอนไอ้เหี้ยมึง <laughs> รอตั้งแต่ต้นภาคเลยโอเค มาก็ไปต่อครับ ไปต่อยาวๆให้ยาวๆ โหเหี้ยแพ็กนี้เหี้ยเลยกินเช็ค เฮ้ยได้ inform มาแล้วเว้ย นี่ เปิดแบบแพ็กกากๆไปก่อนอ่ะเปิดทิ้งไปก่อน เอานิ้วโป้งซ้ายจิ้มไข่ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้กากๆซองกากๆไม่มี rare นะเฮ้ยตัวนี้เก่งนะแบรนาร์ดเนี่ยตัวนี้เก่งนะเอาไว้ใช้ นี่ rare ธรรมดาว่ะแต่ไม่รู้ว่ามีป้ายไหม อันนี้ไม่มีป้ายนะครับโอ้ไอ้เหี้ยสเวนเบนเดอร์หรือลาเบนเดอร์ไว้เหี้ยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์ เดี๋ยว ขอโทษครับที่ใช้ส้นตีนกดนะครับรูเบนดีอาร์ตเอ้ยตัวใหม่แมนซีนะหนึ่ง rare ไปก่อนหนึ่ง rare ไปก่อนโอ้โหเหี้ย หนึ่ง rare มึงแจกอะไรอ่ะมึงโอ้คุยเอ้ย คืออย่างน้อยๆต้อง walk out ครับเพราะว่าถ้าไม่ walk out เนี่ยเจ้าของ ID ด่าพ่อผมแน่นอนครับ คืออย่างน้อยๆเอ็มบัปเป้ อะไรมีคนฟ้องว่าเพจโอ้ เฮ้ยป้ายมาเว้ย เฮ้ย อิมโมบิเล่ว่ะ walk out แล้วเว้ย เฮ้ย walk out เว้ยอย่างน้อยมันก็ walk out เว้ยสอง rare ได้เว้ยตัวเท่าไหร่วะอิมโมบิเล่ ตัวละ30,000นะตัวละ30,000ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้แต่มันขายไม่ได้แต่มันเก่งนะ เอ้ยอิมโมบิเล่มาแล้วเว้ย walk out นับหนึ่งแล้วเอ้ยสีมาเอ้ย โอ้โหไอ้เฮียทริปเปีย อะไรวะทับโลเฮ้ย เฮ้ย ฟานเดอร์บีก โอเคตัวถึง rate มันจะแค่ 83 แต่มันเป็นตัวแมนยูนะครับมันมีราคาครับก็น่าจะโอ้ย 15,000 อยู่นะหมื่นกว่าบาทอยู่นะ โอเคนะโอเคนะ walk out หน่อยนะโอ้โหเฮีย โอ้ยป้ายหน่อยวะป้ายหน่อยวะ โอ้โหป้ายเหมือนกันน่ะ ได้เพลียครับกู ได้มึงกูเพลียเลยว่ะเพลียจริงว่ะ walk หน่อยว่าป้ายเลี้ยวเอ้ย walk out เว้ย walk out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  สเปน เอ้ยเฮียเดเกอาร์ปะเนี่ยโอ้โห โอเคอย่างน้อยมันก็ walk out นะมันก็ walk out โอเคครับได้ DKR ครับโอ้ยตัวแมนยูกับลิเวอร์พูลมารัวๆเลยว่ะ 40,000 อยู่นะ 30,000 40,000 อยู่นะก็ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเฮียไม่ walk แล้วว่ะแม่งมันฟลุกนี่ว่ะไม่ได้ขังไม่ชิบหายเฮ้ยก็มีป้ายว่ะ CB อังกฤษ เฮ้ยโกเมสเว้ย แพงนะเว้ย ตัวนี้แม่งแพงกว่า walk out อีกกี่หมื่นวะเนี่ย เป็นโอ้โห เป็นแสนนะครับ เป็นแสนเลยนะเว้ย เย็ดแค่100,000 120,000ได้อ่ะ ไอเฮียไม่ walk แล้วว่ะไอเฮียแม่งฟลุกว่ะเฮ้ยมีป้ายให้ลุ้นหน่อย <laughs> ใครวะซาหาวีโอ้ไอเฮีย มึงต้อง walk out เว้ย โอ้โหไอเฮียปิดเลยว่ะ โอ้โหโลซาโน่เนี่ย ไม่ใช่โลซาโน่ใครวะ โอ้ยเฮียชื่อนี้น่ากลัวว่ะ มิสเตอร์โคโรนาแมนครับผม ไอ้เฮียโคโรนาเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอวัคซีนกูแล้วก่อนเอาวัคซีนแมนจากไอ้นี่มาดิจากวันพันแมนมาดิมาฆ่ามันดิ walk out น่ะ walk out ก่อน walk out ก่อนโอ้เฮียโอ้โหใครวะเนี่ย ไอ้เฮียเลเวอร์ ฮาเด็กชี่วะเนี่ย โอ้เฮียไอโฟนไม่ขลังแล้วว่ะ <sighs> มันก็ได้โกเมสได้ จอควิน inform ได้ อะไรนะไอ้เฮียนั่นน่ะกองหน้าลาซิโอใครนะไอ้ มันชื่ออะไรนะเออนั่นน่ะกองหน้าลาซิโออ่ะจำชื่อไม่ได้4ตัวนะที่ใหญ่ๆหน่อย AKR ด้วยวันเดอร์บิ๊กโอ้ยแสนสองแสนแล้วโอ้ย พอแล้วเนาะจะเอาอะไร <laughs> นี่ถ้าได้ปัปเป้กูได้เมสซี่ไอ้เฮียว่าแล้ว ใครวะ ออซิกเอ้ย inform ออซิกว่ะ เฮ้ยตัวนี้แม่งเฮ้ยตัวนี้แม่งเก่งนะเว้ย OP นะเว้ยวิ่ง94ยิง84เลี้ยง82นะเว้ย20,000 20,000กว่านะก็โอเคนะได้ไปแล้ว200,000กว่าๆนะครับ ก็ควรจะพอใจในสิ่งที่ได้นะครับผมทำดีที่สุดแล้วนะครับ อูลักชี่ใช่ไหม inform มะเนี่ยไม่ใช่ inform อ่ะ85ก็โอเค ดู iPhone ก่อน หลุด iPhone ไปดิ อ้าว เฮียอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงกูลืม หลุด iPhone นี่ ไป ขอ walk out หน่อย โอ้ยเฮีย เฮ้ย มาร์กอสยอเรนเต้ก็แพงนะ เออ ไม่เละไม่ธรรมดานะ ตัวนี้เก่งนะครับ อู้ หมื่นกว่า 17,000 20,000ได้นะ โอเคนะ ทีม untrade ขอเสียงหน่อยครับเฮีย rank 2เองอะคือไต่ไปไม่ถึง rank 1ว่ะแม่ง rare player 2อันก็โอเค เปิดโกไปก่อน โกกากาที่แหละ โอ้โห ไม่ walk ว่ะ อะไรวะเนี่ย ทั้งทีมขายไม่ได้สัก <laughs> เพราะเชื่อแอดมิน ได้ลูคัสเปเรส มันไม่เกี่ยวกับกูหรอก มึงไปทำ quest หมดไอเวน ไปต่อไปต่อไปต่อ เราไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวต้องไปนั่งเล่น เฮ้ย ไม่ได้ดูโอ้เฮียแหละคอสติล คอสติล โอ้โห ป้ายก็ยังดีวะเพื่อนเอ้ย ป้ายแม่งก็ไม่ออกอ่ะเฮียมัน อุ้ยได้กองหลัง <laughs> กองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับ กูเปิดของคนอื่นแล้วมันได้ของดีอ่ะ walk หน่อยเด้โอ้ ป้ายก็ยังดีอ่ะ ฝรั่งเศสว่ะ DDM ว่ะ ใครวะ มาตุยดิ เออ มาตุยดิ ไม่ตุยไม่เอา มัน walk out ไปฝรั่งเศส CDM ก็ไม่ได้ กูจะได้กองเต้มาใช้ เปิดแบบไม่ดูได้ไหม เปิดแบบไม่ดูเดี๋ยว ฟังเสียงเอา โอ้โหเฮีย พูดไม่ออกเลยว่ะ พูดไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ไอ้เฮีย เอายังได้นี่มาใช้ ไอ้นี่ก็แพงอยู่เว้ย เอาขอกับ ขอร้องนะครับ ให้กูได้ walk out กับเขาบ้างนะครับผม โอ้โห ไม่ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย What เฮีย โอ้โห มึงล่อให้กู3ตัวด้วย What the fuck? มึงโกรธอะไรกูวะ เฮ้ย EA โกรธอะไรกูวะ โอ้โห ไอ้เฮียล่อมา3ตัวเลย เย็ดเค